นะจ๊ะกฐินของเราอันนี
ยังไม่ได้นับยอดนะคะไป
้ ออกเดินทางสู่วัดบ้านหมี่
เกดเราจะร้องเพลงอะไรให้นะ
เราจะร้องเพลงที่แสดงถึงความรักต่ออ่าเจ้าอาวาสและเหล่าเณรทั้งหลาย
ชื่อเพลงว่า
เพลงว่า
ไอ้หนุ่มผมยาว ไม่ใช่กลัวผู้ชายกลัวผู้ชายแก่จีบด้วย
รัก แก้มมันมีกูบอกเลย เต็มคาราเบลเลยแม่
เอ็ม วี พี
แม่เบาๆแม่
เออ
ไปแล้วกัน เออ สวัสดีค่ะ มึงไปเกียรติอย่างสูง มีคนหัวเมืองภาคใต้ส่งรถมาให้ขับ
น้องฟาอันไปรับ ก็เลยทิ้งน้องฟาอันไว้ที่บ้านแล้วเอารถน้องออกมา
ยังไง อุ้ยมึงลงเลยเหรอเอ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 อ
ลงเลยสิคะเออ
ยังไงวันนี้
เขาเราจะอะไรจะไปอะไรทอดพระป่าหรือทอดกฐินนะ
นี่ค่ะทอดทอดกฐิน
ทอดกฐินค่ะ ที่ลพบุรีอำเภอบ้านหมี่ เพราะว่ามัน
วัดบ้านกล้วย
อยู่ที่บ้านหมี่
เออ วัดอะไร
ตำบลบ้านกรวย
ตำบลบ้านกล้วยอำเภอ
อำเภอบ้านหมี่
อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุร
บ้านหมี่จังหวัด
ลพบุรี
ี
อ่าวันนี้สวยนะ
อีดอกวันนี้สวยสวยใช่ไหมเหมือน
ว่าไม่ได้นะ สวยอยู่
ว่าเถอะ
ใคร
ว่าสักหน่อย
ป้าหน่อยดูป้าหน่อย
อ่ะแล้วคนนี้นะคะ หนูมาในธีมอะไรคะวันนี้
แต่งหญิงหน่อยบุษกรครับ รากราคา
มีคนหยิบแบงค์กูไปยังไงตรงเนี้ย
เอาไปแล้วเอาไปแล้วใส่
เออเหมือน อาล่ากำลังเสียบแบงก์ก็เธอเสียบแบงก์
หน่อยบุษกร วันนี้นะคะ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะบอกยอดกันว่ายอดเท่าไหร่ และพอได้ยอดปุ๊บ เอาไปตัดเลยนะคะสามตัวสองตัว ลงวันที่ เป็นเป็นแนวทางหวยทำไมวะ
แต่งหน้าค่ะ
แหมยอมไม่ได้
ไม่ได้ ต่อให้ไม่แต่งหญิงก็ต้องสวยวันนี้
ทำไมไม่แต่งนะ
ฮะ แม่มา ไปขายแม่กูด้วยนะ เอาอะไรมาแต่งเกรงใจแม่หนึ่ง
มาตอบน้องก่อน
พี่เป็นผู้หญิงอะไรนะ
อ่ะ ดูน้องถาม
พี่เป็นผู้หญิงลูก พี่เป็นผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
เออ พี่เหมือนหนูไหม
พร้อมแล้วนะจ๊ะกฐินของเราอันนี
ยังไม่ได้นับยอดนะคะไป
้ ออกเดินทางสู่วัดบ้านหมี่
ขึ้นรถ ขึ้นรถ
หืม
กูเหมือนอยู่ในขบวนแห่ กูเป็นนางนพมาศลองดูสิ
อื
นางพม่าเหี้ยเลยอ่ะ
ม
ลงปะเนี่ยนางพม่าเนี่ยลอยกระทงปีเนี้ย
แดดแรงมาก
มึง กูเหมือนบ้าหมาไพวันเหมือนกันนะ
มีเขาเขาจะมีคาราโอเกะ
อ๋อ
คาราโอเกะอ่ะ เราจะร้องเพลงอะไรให้คะ
เออ เนี่ยแม่
คาราโอเกะเราจะร้องเพลงอะไรให้นะ
เราจะร้องเพลงที่แสดงถึงความรักต่ออ่าเจ้าอาวาสและเหล่าเณรทั้งหลาย
เออ เออ
ชื่อเพลงว่า
เพลงว่า
ไอ้หนุ่มผมยาว ตายแล้วบ้า พูดเล่นเจ้าค่ะแล้วจะร้องเพลงหัวใจถวายวัด
อีดอกเอามาด้วยนะ หนูใครสวยสุดลูกสี่คน
อ่าหนูชี้สิลูก
อ่ะ
อ้า อ๋อว่าว่า
ไม่มีอะไร
น้องบอกทั้งสองเลยอ้าวไปเลยกินหนมร้อยหนึ่งลูกไป
แม่คนเยอะมาก
แม่เพื่อนเพื่อน
ไม่ คนเยอะจริง เฉพาะอำเภอไหมแม่หรือว่าทั่วจังหวัดแล้วแต่ว่าเขาจะมา
ไม่ใช่แค่ตำบลเราเนี่ย
อ๋อโอ้โหเยอะมากเยอะเหมือนกันนะ มึงกลัวกลัวผู้ชายจีบอ่ะ
ไม่ใช่กลัวผู้ชายกลัวผู้ชายแก่จีบด้วย
คนนี้งานใหญ่เหมือนกันนะวี งานเขาใหญ่เหมือนกันนะวีคนเนี้ย
ไม่ อันนี้เป็นใครคะ
เป็นใครอ่ะเป็นอีวานค่ะ
โดนโสด โอ้ยอีดอกเออเออเออ อีวานอีวาน เอ๊ะเอ๊ะอ่ะ ถือไปเลยจิวจะได้เล่นด้วย อยู่ตรงนี้แหละบาย เดินไปเลยนะ เรารอเรารอรู้เหมือนเพื่อนพี่เลยตอนนี้
นายกทัศนีชัย
เพื่อนกันทางนั้นเลยเนี่ย ไปตามพวกนั้นดิ เพื่อนแบบเพื่อนน่ารักมากเลยค่ะ มึงกลัวกลัวผู้ชายจีบอ่ะ
ไม่ใช่กลัวผู้ชายกลัวผู้ชายแก่จีบด้วย
ตัดพระทิน
เหมือนนกขมิ้นไม้มง
เออ ได้ได้ได้ เออ อ่ะต่อต่ออ่ะ
จากเมือง จากบ้านนี้ถิ่นไกล
ตึงตึงโป๊ะ
เหมือนคนที่ไร้หลักฐา
เออตึงโป๊ะ
น มาพบน้องนาง
คนงาม ตึงตึงโป๊ะ
ผิวดังไข่ปลอกนะฮะบทเพล
เออ
ง มันช้างเผือก ของแพ้ว
วันเพ เออจะจบยังไงวะเนี่ยกูรอด้วย
ที่แนว คำหวาน
ตึงตึงโป๊ะ
อยากจะ ฝากรัก เราร้อน
เราร้อนเออ
ไม่หลอกลอนเหลวไหล
เออ
เพราะพี่ปักใจ รักไม่จ้า
เมื่อไหร่จะจบว่าก่อนยาวมากเลย เขาเอื้อนเขาร้องได้เขาร้องได้
เก่งคนข้างๆคัดขา
อ่า ข้างกันขา
จึงร้องลิเก บอกกล่า
เออ
ว
เออเออ
เพื่อให้น้องสาวสงสาร
นะฮะ จบแล้ว
จบยัง
ถ้าน้องไม่แน่นนายนี้
อ่ะกูแล้วตัวโกงมาแล้วมึงเอาแล้ว
จะอยู่บ้านมี นานนาน
เอง
เตงเตงเตง เต็ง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  อะไรคะ
ข้าพเจ้ามีนาวแล้วว่า
ว่าอะไรคะคุณพี่ มีนามว่าอะไรคะคุณพี่
ลุงติ
เออ
ลุงจี
ลุงติอ่าเดี๋ยวเอ้ย
มามาจากไหนคะเสด็จพี่
อ่า ลุงติเนี่ยฉายากติก
อะไรนะคะฉายา
ลุงติกติก
แล้ว ลุงจิกติกอ่ะ มึงมาร้องลิเกแล้วกูรออยู่อย่างเงี้ย มึงเรากลับกันไหม ตัวตึงมากเลยอ่ะ อีดอกกูยังไม่ทันจะร้องจบ เขาร้องได้เขาร้องได
เขาลงได้นะเอาจริง
้
เออ
เมื่อกี้คือลงได้
ไม่แล้วมึง
เขาว่านั่งคิดเมื่อกี้
เลย ไม่ไม่อันนี้คือตัวตัวถึงมันมี
อ๋อ ท่านไปเอาพ็อปมา
เขาไม่ฉายาเขาคือจิกกติก แล้วเขายังไม่มีกติกเขาก็เลย
เสด็จพี่ไปเอา
เสด็จพี่มาแล้วอีสาวมาแล้วเลยมาแล้วเหรออีสาวเล่นมาแล้วเหรอเสด็จพี่
เสด็จพี่เพคะ
อะไรคะ ไปเอาอะไรมา
ไปเอาอะไรมาหรือเพคะ
เอาตาติกติกไงก็ไม่ไม่ไม่ดูด
อ่า
ทำไมต้องเรียกลุงจิกติก
เอาฉายาตาติกติกก็คือกติกน้ำแข็งไง
อ่า
อะไรนะลุงขายกติก
กติกใส่เกียร์โอ้ย
อ๋อ
อ่า
เขาใส่เบียร์
อืม
หนูคิดว่าลุงเล่าข่าวตลอดเลยตั้งแต่มานั่งอยู่ตรงเนี้ย
เป็นเครื่องเสวยของเสด็จพี่
อ่าเสวยน้ำจันนะคะสี่สามจอกสี่จอกกระดกเข้าเมรีขี้เมาก็หลับอ่ะ
แก
เข้าปากเข้านางเหรอคะ
คุณลุง พ่อ หนูเป็นลูกพ่อ จะเข้าพระเข้านางกูแล้ว
มันไม่ถึงขนาดนั้นมึงอะ
เออ
เออ
เราเรา
หยุดนะประโจร
ว่าเบื่อ
เออ
ข้าไม่ได้แล้วกูจะปามันเหอะ
เออ
สนใจอะ เป็นอะไรก็เป็นไปอะ อะไรวะ
เตรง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  วันนี้เจ้า ชะตาจะขาดตึงตึง จะโดนมีดบาดเฉือนเนื้อ จะฟันไม่ให้ เหลือ
มา
เหลือ มีดดาบเฉือนเนื้อเลือดไหล
กูตกใจมาก
วันนี้คุณลุง
มากถอดนี่กู
เอา
จริงนี่หว่า
เออ กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
พอ กูเหนื่อย
นี่ขอรับน้ำเพชร
กูเหนื่อย
ขอรับน้ำเพชร
กว่ากูจะได้เข้าบทอีเนาะ ตัวตึงบ้านหมี่ลุงจี
มึงพาเขาตัวตึงไงนะ
ตัวตึงบ้านหมี่
บ้านใหม่เลยตัวตึง
ตึงบ้านหมี่กูบอกเลยเต็มคาราเบลเลยแม่
ไม่เลย เอ็ม วี พี
กูไปเอาข้าวมา
ว่า เออ
แม่ป้าเรียกกูทุกร้านเลยอีดอกเรียกให้เอาของ
แต่คิดว่าเป็นเพื่อน
ไม่อีแบงก์ก่อนไม่
อ๋อ
อีแบงค์เหมือนสุด
ไอเรีย
เห็นเป็นเพื่อนเมื่อกี้เนี่ยเราถ่ายรูปกับนางรำอ่ะนางรำชุดแดงๆเนี่ยถ่ายรูปรวมอ่ะ
เออ เออ
แล้ว กูอ่ะนั่งอยู่ข้างล่างใช่ไหมแถวหน้าสุดพอนั่งเสร็จห้าสี่สามสองถ่ายแช่แช่แช่เสร็จค่ะกูจะลุกปุ๊บแม่นางรำอ่ะข้างเสื้อชุดแดงอ่ะ
เออ
ไหวไหมแม่ลุกไหวไหม พยุงอย่างเงี้ยไหวไหมแม่ลุกไหวไหมไม่รู้กูบอกขอขอโทษนะคะไม่ได้แก่จริงค่ะ
มึง
ลุกไหวค่ะ
แต่คนแก่ยังไง
แต่คนแก่ไงให้แบบคนแก่
อย่าว่าแต่แม่เลยกูเป็นเพื่อนมันเองอ่ะกูยังเผลอพยุงมันขึ้นบันไดเลยเมื่อกี้อีดอก
เอออีบิวมาอยู่กูก็ไปเดิน รอบแรกเลยรอบโบสถ์รอบแรกเลยตอนขึ้นบันไดจะขึ้น
เออ เออ
ทำไมโดนอ่ะอีบิวมายุงกูอย่างเงี้ยบอกมึงมายุงกูทำไมอ่ะ
กูยังสมบูรณ์ดี
ไปดีกว่ายอดวันนี้หนึ่งสองสามหนึ่งเท่าไหร่วะ
เอาไม่ใช่หนึ่งสองสองเก้าศูนย์
สามหนึ่งเก้า
นะ
ไม่ไม่ไม่มันมีเหรียญด้วย
อ๋อมันมีเหรียญด้วยเหรอ
มาหนึ่งสองอะไรนะ
หนึ่งสองสามหนึ่งเก้า
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
ไม่ของส้มของเราอ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งเก้า
เออขอบขอบคุณทุกคนนะคะที่ทำบุญทำทานมา
ยอดกระเทยกองถ่าย
อนุโมทนาบุญค่
อนุโมทนาสาธุนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะแล้วเงินที่เช็คอินเมื่อคืนล่ะคะ
ะ อันนี้คือรายได้เหรอคะค่าใช้จ่ายไปที่มาถวายวันนี้
ไม่ ไว้เจอกัน
รายได้ส่วนหนึ่งรายได้ส่วนหนึ่ง
ไว้เจอกัน vlog หน้านะคะว่า
เราเอามาทำบุญรายได้ส่วนหนึ่ง
จะพาไปไหนบ๊ายบายค่ะ เปล่าไม่มีอะไร
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ